สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ ไลน์เรนเจอร์ นะครับทุกคนก็อยู่กับเทคนิคการปั้น max ใน 1 เดือนนะครับผมก็ เริ่มแรกนะครับที่สำคัญมากๆนะต้น ในช่วงต้นๆท้ายสำคัญทั้งตลอดเกมอะผมบอกเลยอ่ะก็ มาที่นี่ครับทีมนะก็เป็นทีม point นะครับผมส่วน เริ่มใหม่ครับก็เอาทีม point เล็กก่อนก็ได้นะ อ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างทีม2นะครับก็ เห็นว่ามันจะ 100% ปุ๊บมันจะมีโอกาส drop ของฟรีอ่ะ2ครั้งเลยนะทุกคนแต่อันนี้มัน85นะครับก็ริว max ไปมันมี point แค่25นะครับริวมันทำ point 100แม่อยู่แล้ว นั่นแหละ โอเคครับ ก็ตรงนี้ก็จะทำให้เราแบบได้วัตถุดิบมาย่อยเยอะขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องทดลองนะครับ นี่ครับตรงเนี้ยอัพให้ถึงเวล20ก่อนนะหรือ อัพให้ถึงเวล20ก่อนหรือจะย่อยก่อนก็ แต่ผมแนะนำให้อัพประมาณ10ก่อนนะค่อยย่อยมันจะคุ้มกว่านะทุกคนมันก็จะทำให้ตรงเนี้ย ย่อยได้ของเยอะขึ้นนะ ตรงนี้ผมก็มีประมาณนิดหน่อย ส่วนห้องนี้เป็นห้องทดลองรับนะครับผม อันนี้นี่อย่าไปเล่นนะครับตามผมนะอันนี้ผมแค่ต้องการกบ8ดาวนะครับผมต้องการแค่ตัวเดียวไม่เป็นไรครับวันนี้มีบอลลูนรีไปดินะ ก็ อย่าไปเล่นกระดานเนี่ยเราจะเล่นกระดานช่องกลางนะครับที่มีกบ8ดาวอันนี้หรือสีฟ้านะแต่ผมแนะนำให้เป็นสีฟ้าดีกว่านะกบ8ดาวสีฟ้า ส่วนแร่ม่วงนะครับก็จะมีกระดานกบ3ตัวหรือ4นะ คุ้มน่าจะคุ้มสุดส่วนจานนี้เอาขนนกไปเล่นเอาขนนกก็ได้นะ วันนึงมันจะรีได้ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนส่วนอันนี้ก็อัพให้เต็ม20เหมือนกันนะไว้ผลิตวัตถุดิบนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนผมขาดกบตัวเดียวไงเลยกะจะสุ่มไปเกียร์ไม่มีใส่นะครับก็ใส่ไปตามที่พอมีนะ โอเคครับมาที่ หอคอย หอคอยมันก็ได้เดือนละครั้งเหมือนกันครับมันก็จะมีทั้งหอคอยนะทุกคนไม่ใช่หอคอย หอคอยก็จะมีกบแปดดาวนี่ตรงนี้ผมทำมาแล้วแล้วก็กบแปดดาวสีฟ้า แล้วก็ กบแปดดาวสีชมพูไหมสีชมพูหรือสีม่วงนะเขาเรียกกัน แล้วก็มาตรงนี้ครับทุกคนมันก็จะมีให้สุ่มเลยนะถ้าใครอยากใครมีงบก็สุ่มได้นะครับทุกคนสมมติใครเล่นพวกป้ายแดงป้ายเหลืองอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้พอยนะครับผมแนะนำให้เก็บไว้ถึง100ก่อนนะมันจะมีโอกาสได้กบแปดดาวสีฟ้าเยอะกว่านะ ก็ตรงนี้ก็อยู่กับดวงของเพื่อนด้วยนะครับก็ถ้าดวงของเพื่อนดีก็ ทำให้ได้ปั้น max ไวขึ้นนะแล้วก็อยู่ที่กระดาน login นะครับผมกระดาน login นะ ถ้าเป็นช่วงพิเศษก็จะมีกระดาน login ประจำสัปดาห์นะครับก็จะมี7วันใช่ไหมมันก็จะมีกบแปดดาวธรรมดาแล้วมีกบแปดดาวสีฟ้านะก็กระดาน login รายเดือนมันก็ จะมีกบแปดดาวธรรมดาแล้วก็กบแปดดาวสีฟ้าอีก1ตัวแล้วก็เก็บได้ประมาณเกือบ10ตัวนะ แล้วก็ห้องทดลองเนี่ยอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆนะก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณ1เดือนนะครับถ้าเป็นไอดีใหม่นะตอนนี้ผมมีกบอยู่ ใกล้ผมจะปั้นลุยเจิด max นี่แหละทุกคน หรือจะปั้นดุยอย่างเดียวทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมพาดูทีม point นะทีม point เป็นไงนะ โอ้ยครับทีม point มีความสำคัญยังไงนะ ทีม point ผมว่ามันดีมากนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาทีม point ไหนไปดี โอเคครับเอาทีม2เนี่ยทุกคน ปล่อยริวไปเลย ริวเป็นสายแบบพริบนะครับทุกคนตีป้อมเบาหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นตีป้อมพวก stage วิ่งหรือ stage อันนี้ก็แรงนะครับแต่ป้อมตรงนี้จะไม่เกี่ยวนะครับป้อมที่เป็นสายธาตุศัตรูอะเป็นสายว่องไวตีเร็วนะ ตีไป โอเคป้อมเรียบร้อยระเบิดมาดูทีม point นะครับ ผมก็จะมีโอกาส 100% แน่นอนครับทีมหนึ่งนะ โอเคครับเรากดไปเลยทุกคนเห็นไหมมันจะมีให้กดตกลงอีกครั้ง ปึ๊บเป็นไงทุกคนเนี่ยเหมือนเราได้ของคูณ3อะ จากได้แค่อันเดียวนะอุ้ยเป็นไงทุกคน โคตรดีใช่ปะล่ะ ก็คลิปนี้ผมว่าก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ ทุกคนเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ผมว่างั้นแหละ มีคนมาตีผม ช่างมันแล้วกัน ก็จะมีด่านนอกโลกอีกนะจะเป็นกบ8ดาวธรรมดานะครับทุกคนจะเป็นดาวเคราะห์เรียวนาดนะครับเล่นได้3ครั้งนะ แล้วก็มาที่นี่ครับ stage หลัก ผมลืมตรง stage หลักเลยทุกคน นี่ครับ stage หลักมา stage hard นะครับ มันจะอยู่ด่านที่ประมาณที่อะไรเนี่ยทุกคนผมจำไม่ได้นะด่าน6แบบว่ามันจะได้กบอะ แต่เหมือนผมได้ไปแล้วนะมันก็จะไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยว EP หน้าผมมาตายด่านยากดีกว่านะเพิ่งถึงด่าน7เองทุกคน ก็ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ